พระราชพิธีจารึกพระสุพรรณบัฏ ขณะที่จังหวัดต่างๆตั้งพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ณพุทธเจดีย์สำคัญทั่วพระราชอาณาจักร ในพระนครได้จัดตั้งเครื่องนมัสการ ตั้งศาลบูชาเทวดา และตั้งเครื่องบัตรพลีต่างๆ เพื่อเตรียมการพระราชพิธีจารึกพระสุพรรณบัฏ ซึ่งจะจัดให้มีณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในวันก่อนพระราชพิธีบรมราชาภิเษก วันประกอบพระราชพิธีจารึกพระสุพรรณบัฏ พระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีการจารึกดวงพระราชสมภพลงบนแผ่นทองคำ และแกะพระราชลัญจกรประจำรัชกาล ในบางรัชกาล จัดให้มีการจารึกพระสุพรรณบัฏพระนามสมเด็จพระสังฆราช และพระนามพระบรมวงศานุวงศ์ร่วมด้วย คณะบุคคลที่มีหน้าที่ในการพระราชพิธีที่สำคัญยิ่งนี้ได้แก่ อาลักษณ์ผู้จารึกพระสุพรรณบัฏ พระยาโหราธิบดี ผู้จารึกดวงพระราชสมภพ และศิลปินผู้แกะพระราชลัญจกร เมื่อได้พระฤกษ์ องค์ประธานในพระราชพิธีซึ่งแตกต่างกันไปในแต่ละรัชกาล จะจุดเทียนทองเทียนเงิน ที่โต๊ะสำหรับจารึก ซึ่งทุกโต๊ะ จะหันไปทางทิศอาคเนย์ อันเป็นทิศมงคล โหนลั่นคองชัย พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา พราหมณ์เป่าสัง พนักงานไกวบันดอกประโคมดนตรีตลอดพระราชพิธีจารึก หลังจากนั้น พระราชครูพราหมณ์หลั่งน้ำสังที่พระสุพรรณบัฏ ดวงพระราชสมภพ พระราชลัญจกร ครั้นเสร็จแล้ว จึงอัญเชิญเข้ามณฑลพระราชพิธีในพระที่นั่งไพศาลทักษิณ ทั้งนี้ รายละเอียดขั้นตอนต่างๆจะแตกต่างกันไปในแต่ละรัชกาล พระราชพิธีเบื้องต้นก่อนวันงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เปรียบดังตัวแทนพระสกนิกรทั่วพระราชอาณาจักรที่รวมใจเป็นหนึ่ง ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระมหากษัตริย์ และพระราชพิธีจารึกพระสุพรรณบัฏ ยังเปรียบได้กับบันทึกสำคัญของแผ่นดิน ที่พระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะจารึกอยู่ในหัวใจพระสกนิกรชาวไทย ตลอดไป